ชนะที่แท้จริงคือชนะใจตนเอง ความพ่ายแพ้ที่แท้จริงคือมึงยอมแพ้เอง เรื่องราวของกลุ่มคนดวงซวยที่มาสำรวจดาวอังคาร แต่ดันหาทางกลับไม่ได้ แต่เท่านั้นยังไม่พอเพราะจู่ๆหุ่นยนต์สำรวจก็ดันรวน และเปลี่ยนโหมดจากการสำรวจมาเป็นไล่ล่าคนดวงซวยพวกนี้ทำให้เหตุการณ์ที่แย่อยู่แล้ว ต้องแย่ยิ่งกว่าเดิมเข้าไปอีกเออซวยซับซวยซ้อนซ่อนเงินของจริง และเรื่องราวของกลุ่มคนดวงซวยที่ต้องหาทางเอาชีวิตรอด จากเหตุการณ์อภิมหาความซวยจะเป็นจังใดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ ดาวแดงเดือดให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาวันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำบริการ YouTube Premium ของแท้ ราคาเพียง ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ พร้อมใช้งานแอป YouTube Music แถมยังฟังเพลงฟรีๆในขณะล็อกหน้าจอได้ด้วย สมัครง่ายใช้เพียงแค่อีเมล มีแอดมินคอยดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัด ยกเลิกได้ทุกเวลา เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง Gaming Follow รับวันใช้ฟรีเพิ่มทันที ห้า วัน หากสนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ที ยู บี อี สามหกศูนย์
Aviso, o clipe a seguir contém spoilers do filme, e todas as informações foram retiradas do filme. Se as informações do mundo humano estiverem incorretas e imprecisas ou ao contrário da Wikipédia ou qualquer livro didático, peço desculpas, porque vim estragar o filme, não vim ler história para todo mundo.
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่โลกอนาคตที่ตอนนี้ประสบปัญหาคนล้นโลกเนื่องจากสแวกแกกันอย่างบ้าคลั่งและขยายพันธุ์กันอย่างรวดเร็วซึ่งมันก็ส่งผลให้โลกใบนี้เต็มไปด้วยมลพิษจากการเผาผลาญทรัพยากรที่ไม่หยุดไม่ยั้งของมวลมหาประชาชนและก็แน่นอนว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าต่อจากนี้มนุษย์จะไม่สามารถอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ได้อีกเพราะออกซิเจนมีน้อยกว่ามลพิษแต่มนุษย์ขี้เหม็นพวกนี้ก็ไม่ยอมที่จะให้เผ่าพันธุ์ของตัวเองต้องสูญพันธุ์พวกเขาก็เลยเพ่งเล็งไปที่ดาวดวงซวยดวงใหม่เพื่อจะสแวกแกขยายเผ่าพันธุ์และล้างผลาญทรัพยากรเหมือนเดิมเอออยู่ที่ไหนชิบหายที่นั่นและดาวดวงซวยที่ว่ามันก็คือดาวอังคารพวกเขาก็เลยส่งสาหร่ายมากมายมากับยานที่ไร้คนขับเพื่อให้สาหร่ายวากาเมะแพร่พันธุ์พร้อมกับสร้างออกซิเจนไปทั่วดาวซึ่งมันก็ได้ผลนะครับเพราะสาหร่ายถึกทุยที่ส่งมาก็แพร่กระจายไปทั่วดาวทำให้ออกซิเจนมากมายถูกผลิตและหมุนเวียนติ้วๆอยู่บนดาวแต่ก็เพียงเวลาไม่นานจู่ๆสาหร่ายก็หายไปทำให้ออกซิเจนทั้งหมดหายตามสาหร่ายพวกนั้นไปแบบงงๆอ้าวมันหายไปไหนวะและด้วยการหายไปแบบปริศนาของสาหร่ายวากาเมะก็ทำให้มนุษย์หน้ามึนต้องส่งยานมาดูซิว่าตัวอะไรมันแดกสาหร่ายพวกนั้นไปจนหมดซึ่งการเดินทางของพวกเขาก็จะต้องใช้เวลาถึงหกเดือนกว่าจะมาถึงดาวอังคารนำโดยกัปตันสาวทรงสะเบิ่มที่มีชื่อว่าโบแมนเรียกสั้นๆว่าเจโบส่วนลูกเรือที่เหลือก็มีลุงเชนตำแหน่งนักวิทย์บักซานตำแหน่งผู้ช่วยกัปตันบักเกอร์ตำแหน่งวิศวกรเครื่องกลบักนอนตำแหน่งชีววิศวกรบักกิวผู้เชี่ยวชาญด้านพืชในสภาพสังเคราะห์แต่ก็ยังไม่หมดแค่นั้นเพราะยังมีหุ่นยนต์สำรวจอีกตัวที่มีชื่อว่าเอมี่เรียกสั้นๆว่าน้องมี่รวมทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นหกคนกับอีกหนึ่งตัวและภารกิจของพวกเขาก็คือการมาดูให้เห็นกับตาว่าสาหร่ายมันหายไปไหนเออเอาสาหร่ายกูคืนมาซึ่งการเดินทางก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาหรือน่าสนใจเลยสักนิดเพราะพวกเขาก็ทำหน้าที่ของตัวเองและก็ใช้ชีวิตไปวันๆจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง หลายเดือนผ่านไป พวกเขาก็บินมาจนถึงดาวอังคาร และจอดรอดูลาดเลาเพื่อจะลงไปสำรวจตามที่วางแผนเอาไว้ และภารกิจแรกของพวกเขาก็คือการตามหาแฮปหรือยานไร้คนขับที่มนุษย์ได้ส่งมันมากระจายสาหร่าย และมันก็จะเป็นฐานที่มั่นของพวกเขาในการลงไปสำรวจครั้งนี้เออต้องตามหาแฮปให้เจอ แต่ก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรจู่ๆพวกเขาก็โดนพายุสุริยะโจมตี แบบที่ไม่ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัวทำให้ระบบต่างๆของยานลำนี้เสียหายเป็นอย่างมาก เจโบก็เลยสั่งให้ลูกเรือทุกคนเข้าไปประจำการที่ยานสำรวจและลงไปทำภารกิจส่วนเธอจะคอยดูแลความเรียบร้อยของยานเม่เพราะดูแล้วมีอะไรให้ทำอีกเยอะเออตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวกูรับจบเองจากนั้นลูกเรือทั้งห้าคนพร้อมกับหุ่นยนต์อีกหนึ่งตัวก็พากันพุ่งดิ่งลงมาที่ดาวอังคารแบบที่ไม่ค่อยจะพร้อมสักเท่าไหร่และด้วยความไม่พร้อมก็ทำให้ยานของพวกเขาพุ่งดิ่งลงมาด้วยความแรงแต่ถึงจะแรงแค่ไหนพวกเขาก็ไม่เป็นอะไรเพราะยานลำนี้มีลูกบอลพองตัวที่คล้ายกับเห็บหมาแดกเลือดจนอิ่มทำให้ยานลำนี้กระเด้งเดึงๆลูกเรือทั้งหมดก็เลยพากันม่วนอกม่วนใจทั้งที่มันไม่น่าจะสนุกเลยสักนิดเออแม่งโคตรมันในขณะเดียวกันที่เจโบที่ตอนนี้ก็ต้องแบกรับภาระทั้งหมดคนเดียวแต่ถึงไฟมากมายจะเผาไหม้ไปทั่วยานเจโบก็มีความฉลาดเฉลียวและแก้ปัญหาไฟไหม้ลุกลามด้วยการเปิดประตูยานเพื่อให้ความเย็นจากอวกาศเข้ามาดับไฟทั้งหมดและก็สำเร็จนะครับไฟทั้งหมดก็ถูกดับเพราะเจโบเก่งเกินเออกูเกือบตายในขณะเดียวกันที่หนุ่มหล่อทั้งห้าหนอที่เพิ่งจะลงมาถึงพื้นแบบทุลักทุเลแต่อุปกรณ์สำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สื่อสารหรือสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีพรวมทั้งหุ่นยนต์น้องมี่ก็สูญหายไปจากเหตุการณ์เมื่อกี้นี้ซึ่งสิ่งที่พวกเขาจะต้องทำก็คือการตามหาแฮปเพราะที่นั่นมีอุปกรณ์ดำรงชีพและถังออกซิเจนมากมายแถมตอนนี้ออกซิเจนของพวกเขาก็เหลือเพียงแค่เจ็ดชั่วโมงครึ่งไอ้พวกนี้ก็เลยจะต้องรีบออกเดินทางให้ไวที่สุดเพราะชีวิตของทุกคนกำลังนับถอยหลังเออแต่ก็ดีนะได้ตายบนดาวอังคารไม่ใช่ว่าใครจะขึ้นมาตายได้ง่ายๆแต่พอจะออกเดินทางตาลุงเชนกลับบอกว่าเขาไม่สามารถเดินทางได้เพราะเมื่อกี้ใช้เครื่องมือสแกนร่างกายและพบว่าม้ามของเขาแตกตาลุงก็เลยบอกว่าพวกมึงไปเถอะกูขอนั่งเฉยๆและตายแบบเท่ๆจะดีกว่าเออกูไม่อยากจะเป็นภาระลุงแม่งโคตรเท่จากนั้นชายหนุ่มทั้งสี่แท่งก็พากันเดินนอกแดกดอกแดกไปบนดาวอังคารที่โคตรจะแห้งแล้งและทุรกันดารเป็นอย่างมากซึ่งพวกเขาก็ใช้เวลาไปหกชั่วโมงเต็มๆจนได้มาเจอกับแฮปที่อยู่ห่างไกลจากตรงนี้พอสมควรเออเห็นแค่แวบๆก็ยังชื่นใจไอ้สี่ตัวนี้ก็เลยรีบซอยตีนยิกยิกเพื่อจะมาพักที่แฮปและใช้ชีวิตด้วยความ happy แต่พอมาถึงก็พบว่าแฮปที่ทุกคนตามหามันเหลือเพียงแค่โครงเหล็กที่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับสถานการณ์ตอนนี้เลยสักนิดอ้าวชิบหายแล้วเซอร์มันก็ทำให้ไอ้สี่ตัวนี้ต้องสิ้นหวังและคิดว่ายังไงก็ต้องตายแน่นอนเพราะแต่ละคนก็เหลือออกซิเจนคนละไม่ถึงยี่สิบนาทีเออไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตในขณะเดียวกันที่เจโบที่ตอนนี้ก็สามารถเซตระบบให้กลับมาใช้ได้แบบไม่ค่อยจะสมบูรณ์ใช้ได้นิดนึงก็ยังดีซึ่งเจโบที่ไม่รู้ว่าตอนนี้ลูกเรือทั้งหมดจะเป็นตายอะไรดียังไงก็เลยส่งข่าวไปที่ศูนย์บัญชาการแต่การส่งข่าวไปก็ใช่ว่าจะมีการตอบกลับทันทีเพราะข้อมูลที่ส่งไปกว่าจะเดินทางไปถึงโลกและตอบกลับมาแต่ละทีจะต้องใช้เวลาถึงสี่สิบห้านาทีเนื่องจากระยะทางมันโคตรพ่อโคตรแม่ไกลเออติดต่อกันได้ก็ถือว่าบุญหัวและในขณะเดียวกันที่หนุ่มหล่อทั้งสี่แท่งที่ตอนนี้ก็รอเวลาตายเพราะไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากรอตายอย่างเดียวแต่บักซานผู้ช่วยกัปตันกับบักกิวผู้เชี่ยวชาญด้านพืชก็ไม่อยากจะนั่งรอความตายและเปลี่ยนมายืนดูวิวที่ริมหน้าผาก่อนที่จะตายจากการขาดอากาศหายใจแต่บักซานมันก็ดันพูดจาไม่ดีใส่บักกิว เพราะปกติเป็นคนที่ชอบกวนตีนและก็พูดอะไรไม่ค่อยรักษาน้ำใจคนอื่นเออเขาเรียกว่าปากหมาซึ่งมันก็ทำให้บักกิวหงุดหงิดและตัดสินใจตันหน้าบักซานไปหนึ่งทีแต่มันก็ดันมาตีกันตรงหน้าผาทำให้บักซานปากปีจอตกเขาและตายหาแบบทุเรศทุรังไปซะอย่างนั้นเออตายก่อนเป็นผีรุ่นพี่เพราะยังไงมึงก็ตายอยู่ดีซึ่งบักกิวที่โคตรจะงงก็เดินมาบอกไอ้สองตัวนี้ว่าบักซานมันกระโดดพุ่งเหลาลงหน้าผาและชิงตายหาไปก่อนและเออมันอยากเป็นผีรุ่นพี่แล้วก็เพียงเวลาไม่นานออกซิเจนของบักเกอร์ก็ดันหมดก่อนเพื่อนทั้งสองคนทำให้บักเกอร์ชักแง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 กและทำท่าจะตายหาไปอีกคนแต่ในขณะที่กำลังดิ้นทุรนทุรายมันก็ดันเลือกที่จะเปิดหน้ากากเพื่อจะได้สัมผัสกับบรรยากาศของดาวดวงนี้และตายแบบตาเหลือกตาปลิ้นแต่มันก็ดันกลายเป็นดีเพราะบักเกอร์ก็ดันหายใจได้เฉยเลยแต่ก็หายใจยากนิดหน่อยเพราะออกซิเจนที่มีอยู่บนดาวดวงนี้มันน้อยพอๆกับการอยู่บนที่สูงเออหายใจได้แต่อาจจะลำบากหน่อยทำให้ my friend ทั้งสองต้องตกใจและรีบเปิดหน้ากากทันทีเออถ้ารู้แบบนี้เปิดหน้ากากตั้งนานแล้วนั่นแหละครับไอ้สามตัวนี้ก็รอดตายจากการขาดอากาศหายใจจากนั้นไอ้สามตัวนี้ก็ปรึกษากันว่าจะเอายังไงต่อดีซึ่งบานอนก็บอกว่าเมื่อกี้มันสังเกตเห็นในแผนที่ว่ามีรถสำรวจพื้นผิวที่ถูกส่งขึ้นมาในปี เก้าสิบเจ็ด อยู่ห่างจากพวกเราไปประมาณสี่กิโลซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่ารถสำรวจคันนั้นน่าจะมีวิทยุที่จะสามารถติดต่อขึ้นไปหาเจโบได้แต่ถึงจะรู้แบบนั้นพวกเขาก็ยังเดินทางไม่ได้เพราะตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วไอ้สามตัวนี้ก็เลยต้องพักเอาแรงเพื่อจะเดินทางต่อในวันพรุ่งนี้และในขณะที่กำลังหลับจู่ๆน้องมี่หุ่นยนต์สำรวจก็โผล่มาทำให้บักเกอร์ดีใจเพราะคิดว่าน้องมี่น่าจะช่วยอะไรพวกเขาได้บ้างแต่พอตรวจดูระบบของเจ้าหุ่นตัวนี้ก็พบว่าระบบของน้องได้รับความเสียหายและก็เป็นไปได้ยากที่มันจะทำตามคำสั่งของพวกเขาบักเกอร์ก็เลยกล่าวว่าจะ reset ระบบของน้องใหม่แต่น้องมี่ก็ไม่ยอมไม่ยอมที่จะถูกลบความจำมันก็เลยเปลี่ยนจากโหมดสำรวจมาเป็นโหมดปกป้องตัวเองพร้อมกับเปิดโหมดไล่ล่าทำให้ไอ้สามตัวนี้ต้องซวยและโดนน้องมี่กระทืบอย่างหนักแต่คนที่หนักที่สุดก็คือบักนอนที่บาดเจ็บตรงซี่โครงอย่างแรงอ้าวทำไมต้องเป็นกูแต่ถึงน้องมี่หุ่นยนต์หน้าเมินจะสามารถจัดการทุกคนได้ในตอนนี้มันก็ดันเลือกที่จะหนีเราอยากจะเก็บไอ้สามตัวนี้ไว้ดูเล่นเนื่องจากรู้ว่าถ้าไอ้สามตัวนี้ตายจะไม่มีอะไรทำแม่งมีแบบนี้ด้วยเช้าวันต่อมาไอ้สามตัวนี้ก็เดินมาถึงซากรถสำรวจพื้นผิวและก็แงะเอาวิทยุออกมาเหมือนกับที่วางแผนเอาไว้และพอได้วิทยุมาแล้วบักเกอร์ก็ใช้ความรู้ความสามารถที่มีในการปลุกชีพวิทยุคร่ำครึตัวนี้ให้กลับมาใช้การได้อีกครั้งซึ่งมันก็สามารถส่งสัญญาณได้แต่ก็เสียอย่างเดียวคือเจโบไม่ได้ตั้งรับสัญญาณวิทยุในช่องความถี่ที่บักเกอร์ส่งมาแถมตอนนี้เจโบก็ได้รับคำสั่งให้เอายานกลับไปที่โลกเพราะทางศูนย์บัญชาการเชื่อว่าลูกเรือทั้งหมดน่าจะตายห่าบนดาวอังคารไปแล้วแน่นอนแต่ในขณะที่กำลังจะเอายานออกจู่ๆทางศูนย์บัญชาการก็ส่งข้อความมาว่ามีบางสิ่งกำลังพยายามส่งสัญญาณวิทยุมาจากบนดาวอังคารให้เจรีบจูนคลื่นและคุยกับมันหน่อยซิว่ามันต้องการอะไรเจที่รู้แบบนั้นรีบติดต่อกลับมาทันทีทำให้คนดวงซวยทั้งสามสามารถสื่อสารกับเจได้และเริ่มจะมีความหวังแต่ถึงจะติดต่อกันได้เจก็ยังไม่รู้ว่าจะหาทางช่วยไอ้สามตัวนี้ยังไงเนื่องจากยานสำรวจก็พังไปหมดแล้วเจก็เลยแจ้งไปที่ฐานเพื่อจะขอความช่วยเหลือ หลายชั่วโมงผ่านไปเจ๊ก็วอลมาแจ้งกับบักเกอร์ว่ามึงทั้งสามตัวต้องออกเดินทางหนึ่งร้อยกิโลเมตรไปที่ยานสำรวจเก่าอายุสามสิบปีของประเทศรัสเซียเพราะมันติดขัดปัญหาบินไม่ขึ้นก็เลยถูกทิ้งเอาไว้ที่นี่ซึ่งสิ่งที่ไอ้สามตัวนี้พอจะทำได้ก็คือการซ่อมยานลำนั้นและใช้มันเป็นพาหนะในการพุ่งขึ้นมาบนอวกาศเพื่อจะกลับมาที่ยานเมโดยที่พวกเขาจะมีเวลาในการเดินทางเพียงแค่สิบเจ็ดชั่วโมงเท่ากับว่าหนึ่งชั่วโมงพวกเขาจะต้องเดินให้ได้ ห้าจุดแปด กิโลเมตรเพราะถ้ามาไม่ทันสิบเจ็ดชั่วโมงเชื้อเพลิงของยานแม่ก็จะไม่พอที่จะกลับไปยังโลกแต่ก็ไม่เพียงแค่นั้นเพราะยานเก่าคร่ำครึลำนั้นสามารถบรรทุกคนได้แค่สองคนทั้งที่ตอนนี้มีกันอยู่สามคนแต่ก็มีเพียงแค่บักเกอร์ที่รู้เรื่องนี้เพราะเจโบแจ้งกับบักเกอร์แค่คนเดียวเนื่องจากรู้ว่าถ้ารู้เรื่องนี้กันทั้งหมดมันจะทะเลาะเบาะแว้งกันและไปไม่ถึงยานเก่าลำนั้นแน่นอนแถมเจโบกับบักเกอร์ยังแอบหลงรักกันแต่ก็ยังไม่ได้สแวกแก๊กกันเพราะเจกลัวว่าถ้าสแวกแก๊กเธอจะเสียการปกครองเออให้จบภารกิจก่อนกูจะสแวกแก๊กให้ตาเหลือกตาปลิ้นเจแม่งโคตรโหดเวลาต่อมาไอ้สามตัวนี้ก็พากันเดินทางสุดทรหดเพื่อจะไปให้ถึงจุดหมายก่อนที่จะหมดเวลาแต่ความซวยก็ยังไม่หมดแค่นั้นเพราะจู่ๆพายุลูกบักควายก็มุ่งหน้าตรงมาหาสามตัวนี้เจโบไม่เห็นแบบนั้นก็รีบบอกให้มันทั้งสามตัวหาที่แอบเพราะถ้ายังมัวแต่เดินเล่นรับรองว่าจะต้องตายห่ากันหมดแน่นอนไอ้สามตัวนี้ที่รู้แบบนั้นก็พยายามหาที่แอบจนได้มาเจอกับถ้ำมินิที่พอจะเข้าไปหลบได้และในขณะที่กำลังรอให้พายุผ่านไปบักเกอร์ก็บอกว่ายานที่เราจะไปขึ้นมันบรรจุคนได้แค่สองคนกูก็เลยอยากจะเสียสละตัวเองเพื่อให้มึงทั้งสองตัวรอดและกลับขึ้นไปใช้ชีวิตเพราะว่ากูอยากเท่เออเท่จริงๆแต่ถึงจะพูดแบบนั้นบักกิวก็บอกว่ามันบ่เชื่อว่าบักเกอร์จะยอมเสียสละนั่นก็เพราะว่าบักนอนกับบักเกอร์สนิทกันแถมบักนอนก็ไม่ไว้ใจบักกิวเกี่ยวกับเรื่องการตายของบักซานที่พุ่งเหลาลงไปตายในเหวเอออยู่ดีๆมันจะพุ่งลงไปทำไมกูไม่เชื่อมึงหรอกหลายวินาทีผ่านไปบักเกอร์กับบักนอนก็เผลอหลับเพราะเหนื่อยจากการเดินทางสุดทรหดและพอตื่นขึ้นมาก็พบว่าตอนนี้บักกิวหายตัวไปพร้อมกับเครื่องนำทางเพราะมันกลัวว่าจะโดนทิ้งก็เลยชิงทิ้งไปสักก่อนแต่มันก็ไปได้ไม่ไกลเพราะจู่ๆน้องมี่หุ่นยนต์สุดน่ารักก็กระโจมพุ่งเข้ามาจู่โจมบักกิวทำให้บักกิวโดนน้องมี่กระทืบจนเละเทะและตายห่าแบบทุเรศทุรังไปซะอย่างนั้นเออสมน้ำหน้าซึ่งไอ้สองตัวนี้ก็เห็นทุกอย่างเพราะน้องมี่จงใจไลฟ์สดให้ดูผ่านมอนิเตอร์ทำให้มันทั้งคู่ต้องงงเพราะไม่คิดว่าบักกิวจะออกไปโดนกระทืบจนตายแบบนี้เออมันเลือกจะไปตายเองจากนั้นไอ้สองตัวนี้ก็เดินไปที่ศพของบักกิวเพื่อจะเอาเครื่องนำทางกลับมาแต่มันก็ทำให้สองตัวนี้มาเจอกับสาหร่ายที่มีอยู่แถวนี้เต็มไปหมดแต่มันก็ไม่ใช่เวลาที่จะมาสนใจเรื่องสาหร่ายเลยสักนิดจากนั้นไอ้สองตัวนี้ก็เข้ามาที่ศพของบักกิวและงัดเอาเครื่องนำทางออกมาแต่บักนอนก็สังเกตเห็นว่าบักกิวมันปิดหน้ากากทั้งที่มันก็ไม่ได้มีอากาศหายใจบักนอนก็เลยลองใช้ไฟจี้ไปที่แผงควบคุมหน้ากากเพื่อจะเปิดดูซิว่าบักกิวมันเป็นอะไรทำไมถึงต้องปิดหน้ากากก่อนตายแต่ก็จี้ไฟได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆประกายไฟก็กระเด็นมาใส่ตัวอะไรบางอย่างที่กำลังแดกศพของบักกิวอย่างเพลิดเพลินทำให้ไฟลามใส่ตัวแมลงปริศนาและบึ้มบัมซัมเบ้ ออกมาจากศพของบักกิวกันเป็นฝูงนั่นแหละครับสิ่งมีชีวิตพวกนี้ก็คือพวกพาราสิตที่ติดมากับสาหร่ายและวิวัฒนาการตัวเองให้มีชีวิตอยู่ได้บนดาวดวงนี้และไอ้แมลงพวกนี้นี่แหละที่เป็นตัวแดกสาหร่ายและก็เป็นตัวที่โจมตีแฮปจนเละเทะบักนอนที่เห็นแบบนั้นก็รีบจับแมลงจอมแดกทันทีเพราะเมื่อกี้เห็นเต็มๆสองลูกตาว่าไอ้แมลงหน้าตาอุบาทพวกนี้มันติดไฟซึ่งมันก็สรุปได้ว่าแมลงหน้าเหมือนพวกนี้สามารถผลิตออกซิเจนได้แบบไม่จำกัดเออไม่ต้องปลูกต้นไม้ให้เสียเวลาเพราะผลิตออกซิเจนเองได้จากนั้นไอ้สองเพื่อน love ก็รีบเดินทางกันต่อเพราะเวลาไม่รอท่าแต่บักนอนก็บาดเจ็บอย่างหนักจนไม่สามารถที่จะไปต่อได้แถมเลือดก็ยังมันไหลไม่หยุดทำให้เหล่าแมลงหน้าเหมือนได้กลิ่นเลือดและเข้ามารุมแดกบักนอนทันทีแต่บักนอนก็ไม่ยอมตายแบบทุเรศทุรังแบบนี้มันก็เลยถอดออกซิเจนที่เหลือเพียงน้อยนิดและก็แมลงที่จับเอาไว้ให้กับบักเกอร์พร้อมกับบอกว่าให้เอามันกลับไปที่โลกเผื่อว่าจะช่วยโลกได้จากนั้นบักนอนเพื่อน love ก็จุดไฟใส่แมลงจอมแดกทำให้แมลงพวกนี้บึ้มบั่มซัมเบ้แผ่ขยายไปทั่วพื้นและทุกที่ที่มีสาหร่ายเพราะมันอยู่กันยัวเยเต็มไปหมดแต่ถึงบักเกอร์จะเสียใจมันก็ไม่มีเวลามาโอเอมันก็เลยรีบซอยตีนยิกยิกเพื่อจะไปให้ถึงยานเก่าข้ามเครือและหนีออกไปจากดาวซอกราวนี้สักทีและพอมาถึงบักเกอร์ก็พยายามซ่อมยานลำนี้ตามคำแนะนำของเจโบเพราะมันมีแต่ภาษารัสเซียที่บักเกอร์ก็อ่านไม่ออกเลยสักตัวเออแม่งโคตรงงแต่ก็เปล่าประโยชน์สิ้นดีเพราะแบตเตอรี่ของยานลำนี้ก็ไม่มีเหลือเลยสักขีดเนื่องจากจอดอยู่ตรงนี้มาสามสิบปีแล้วเออแบตเหลือสิบแปลกเจโบที่รู้แบบนั้นก็ไม่อยากให้บักเกอร์ต้องถอดใจและบอกให้มันพยายามหาทางที่จะกลับขึ้นมาที่ยานให้ได้แม่งพูดอย่างกับกูเป็นซูเปอร์แมนเจโบที่ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยบอกกับบักเกอร์ว่าถ้ามึงกลับขึ้นมาได้กูจะสแวกแกกับมึงทุกวี่ทุกวันจนกว่าจะเดินทางกลับถึงโลกรับรองว่ามึงจะต้องมันแน่นอนแม่งพูดแบบนี้กูขึ้นเลยนั่นแหละครับบักเกอร์ที่เหมือนจะมีแรงเฮิร์ตเพราะอยากจะสแวกแกก็คิดว่าแบตเตอรี่ยังมีอยู่ในตัวของน้องมี่หุ่นยนต์จอมซนมันก็เลยรีบทำกับดักเพื่อจะรอให้น้องมี่เข้ามาโดนแล้วก็โดแบตเตอรี่ของน้องมี่มาใส่ยานเก่าข้ามครึลำนี้แล้วก็จริงๆนะครับน้องมี่ที่กำลังเหงาก็บุกเข้ามาหาบักเกอร์ตามที่คิดเอาไว้จริงๆทำให้น้องมี่ที่มีฐานเล่ห์เหลี่ยมโดนกับดักของบักเกอร์และตายหาแบบทุเรศทุรังซะอย่างนั้นเออบอกแล้วอย่าดื้อพี่ไม่ชอบจากนั้นบักเกอร์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังว่าจะได้สแวกแกกับเจโบก็รีบขับยานเก่าคร่ำเครือพุ่งออกมาจากดาวซอกราวด้วยความแรงแต่ด้วยความเก่าของยานก็ทำให้กระจกกันอากาศแตกซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับที่ออกซิเจนของบักเกอร์ก็ดันมาหมดตอนนี้พอดีทำให้บักเกอร์ขาดอากาศหายใจและทำท่าจะตายห่ากลางอวกาศแม่งเอ้ยอุตส่าห์ขึ้นมาได้จะตายห่าอีกแล้วแต่ในขณะที่มันหมดสติจู่ๆเจโบส่งซาเบิมก็พุ่งตัวออกมารับบักเกอร์และพามันเข้ามาในยานเม่พร้อมกับพยายามปั๊มหัวใจจนทำให้บักเกอร์รอดตายได้แบบฉิวเฉียดเออกูยังตายไม่ได้เพราะยังไม่ได้สแวกแก๊กนั่นแหละครับหลังจากนั้นบักเกอร์กับเจโบก็ได้อยู่ด้วยกันแบบตัวตัวและสแวกแก๊กกันจนตาเหลือกตาปลิ้นทำให้ไอ้สองตัวนี้กลายเป็นพระเอกและนางเอกของเราทันทีเออไม่ต้องสนใจว่าโลกจะเป็นยังไงเพราะดูทรงแล้วสิ่งที่ไอ้สองตัวนี้ต้องการมากที่สุดน่าจะเป็นการสแวกแก๊กมากกว่าแม่งโคตรชอบและเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ